สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลินดามีภารกิจที่จะต้องจัดการกับของแห้งแล้วก็ขนมต่างๆนะคะ ที่ลินดาสั่งมาทานค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมจากเมืองไทยนะคะ สำหรับชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าใครที่ ไม่สะดวกที่จะไปซื้อตามร้าน เอเชียต่างๆ แล้วก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ นี่เยอะแยะเลยลินดาชอบ อาหารไทยๆนะคะ ขนมไทยเราคิดถึงแล้วก็สั่งมานะคะ มีชาด้วยนะคะลินดา ลองซื้อมาชิมดูนะคะ น้ำพริกนรกนะคะ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยทาน เอามาลองดู ปลายิ้มก็มีนะคะ เขาแพ็คมาแบบนี้นะคะ ก็จะห่อบับเบิ้ลมากันกระแทก ไตปลาก็มีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โรตีโอ่งนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็ของโปรดนะคะ ขนมผิง ขนมผิงของโปรด นี่ขาดไม่ได้เลยถ้าทานข้าวต้มลินดาชอบทานกับผักกาดดองหัวน้ำฉายผักกาดดองเค็มนะคะ มันคืออะไรแป้งบัวแดง จริงๆก็คือแป้งสาลีนะคะ อันนี้ก็เป็นหมี่ซั่ว นะคะ อันนี้เป็นครองแครงกรอบนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เจ้านี้อร่อย อันนี้ก็เอามาลองเหมือนกันกับตรานี้ลินดาก็จะ อันนี้ตราอัมพวานะไม่เคยลอง ก็เลยสั่งมาลองดู แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นอร่อยดีนะคะ ตราอร่อยดีแล้วก็ ตราชาวเกาะนะคะ เส้นก๋วยจั๊บยวนนะคะ เส้นข้าวเปียกนะคะ แบบแห้ง แป้งเท้ายายม่อม ถ้าเป็นแป้งเท้ายายม่อมแท้ๆเนี่ย ราคาไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแป้งเท้ายายม่อมแท้จะเป็นมาจากต้นเท้ายายม่อมเลย ราคากิโลหนึ่งแล้วหลายร้อยบาทเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น แป้งเท้ายายม่อมที่ใช้ทั่วๆไปนะคะ หน่อไม้ดองเปรี้ยวอร่อยมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ซื้อมามันไม่เปรี้ยวอ่ะมันเค็มก็เลยลองสั่งอันนี้มาเมื่อคราวที่แล้วมันเปรี้ยวดีแล้วก็หน่อไม้อ่อนดีด้วยก็เลยชอบก็เลยสั่งมาอีก4แพ็คนะคะ แล้วก็ผักกาดดองอันนี้ก็เปรี้ยวดีค่ะแล้วก็ทำต้มกระดูกหมูอร่อยมากเลยนี่เลยขนมไข่ อร่อยนะคะ อันนี้ก็ผมทำก๋วยเตี๋ยวเรือ ของแครงอร่อยมากเลยนะคะนี่ลินดาติดใจก็เลยสั่งมาอีกนะคะ อันนี้เอามาลองนี่ยี่ห้อนี้ น้ำตาลมะพร้าว9 ดอลลาร์นะคะ กระปุกเล็กๆอย่างเงี้ย500 กรัมนะคะ เล็กนิดเดียวแต่ว่าหนักมากเลย กาแฟโบราณนะคะ เที่ยวนี้เน้นขนมนะคะ 6.99 ดอลลาร์นะคะ นี่5 ออนซ์ เป็นขนมเบื้องไทยเนาะ นึกถึงบรรยากาศสมัยเป็นเด็กชอบทานของแก่ ชอบทานขนมก็สั่งมาทั้งเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าชอบทานขนมไทยนะคะถ้าไม่ได้ไปช็อปเองก็สั่งมาสะดวกมากเลยนะคะเขาก็ส่งมาทางไปรษณีย์ให้เรา นะคะ วันนี้ลินดาก็มารีวิวขนมนมเนยเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวทานเผื่อค่ะสวัสดีค่ะ